AQUA BIZ, all the best knowledge for aquatic system.
หวังว่าจากที่ท่านสื่อมวลชนผู้เข้าร่วมพบปะสังสรรค์วันนี้นะฮะ ได้ฟังทางคณะกรรมการของกุ้งไทยเรานะฮะก็คงจะเบาใจนะครับเบาใจได้ส่วนหนึ่งว่าการเลี้ยงกุ้งของเราก็มีกระทบแต่คงไม่มากทีนี้เราได้ฟัง เรื่องของประเทศไทยแล้วนะครับแล้วก็ผลกระทบของโควิดแล้วก็ความช่วยเหลือจากภาครัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยทำให้พูดง่ายๆว่าการเลี้ยงกุ้งของเรายังรักษาทรง นะฮะของเราได้ดีเยี่ยมนะครับถือว่าเจอสถานการณ์แบบนี้แล้วเราก็ยังสามารถเลี้ยงกุ้งได้ซึ่งอาจจะกระทบถึงปริมาณบ้างเล็กน้อยแต่เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆแล้วเนี่ยเรายังถือว่า ใช้ได้ทีเดียวนะครับตอนนี้เราลองมาดูนะฮะว่าประเทศอื่นๆเนี่ย สถานการณ์การเลี้ยงกุ้งและการบริโภคกุ้งอย่างไรนะครับแล้วมีผลต่อราคากุ้งของเราอย่างไรและปีหน้าเราจะทำอย่างไรนะฮะครับหน้าแรกเลยนะครับ จะเป็น ผลผลิต กุ้งทั้งโลกนะครับว่าปี63ของเราเนี่ยเป็นอย่างไรจะเห็นว่าประเทศไทยเนี่ย เรากระทบลดลง 7% นะฮะลดลง 7% จีนนี่ลดลง 12% ก็เจอปัญหาโควิดของเขากระทบค่อนข้างแรงนะครับ เวียดนาม ก็ลดลงเหมือนกัน 6% นะครับเหลือ 415,000 ตัน อินโดนีเซียเพิ่มขึ้นนิดหน่อย อินเดียเขามีความมั่นใจมากแต่ว่าอย่างว่า ก็เขาก็ถูกกระทบนะประมาณ 5% มาเลเซียบวกนิดหน่อยการเลี้ยงเขาก็อยู่ที่ 50,000 ตันนะครับ ฟิลิปปินส์เราจะเห็นว่าเขากระทบโควิดค่อนข้างแรงนะครับเขาจะมีคนป่วยเพิ่มขึ้น1,000 กว่ารายแล้วก็ตัวเลขคนที่ได้รับโควิดตอนนี้น่าจะแสนกว่าคนหรือ 400,000 กว่าคนเดี๋ยวเรามีตัวเลขให้นะฮะ แต่การเลี้ยงกุ้งกลับบวกขึ้นมา 12% นะครับอเมริกาใต้นะโดยเฉพาะเอกวาดอร์นี่ ก็อย่างที่บอกนะการเลี้ยงกุ้งไม่กระทบเท่าไหร่ก็ยังเพิ่ม นะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยการเลี้ยงกุ้งทั่วโลกเนี่ยปีนี้เราประเมินแล้วลดลงประมาณ 3% นะครับนะส่วนประเทศไทยจะเห็นนะตัวเลขของเราเนี่ยหลังจากโดนEMS ตัวเลขเราก็รักษาอยู่ที่ประมาณ 300,000 ตันขึ้นลงนะครับ แต่ปีหน้านะครับปีหน้าเราคาดการณ์ว่าเราจะเลี้ยงกุ้งให้ได้ถึง 310,000 ตัน ไอ้ตัวเลขนี้ไม่ได้เกินความสามารถนะฮะเท่าที่ท่านดูจาก ท่านกรรมการเรา present แล้วเรามีปัจจัยที่พร้อมนะครับมีเรื่องลูกกุ้งที่ดีโรงเพาะฟักที่ดีนะมีการจัดการดีแล้วก็มีห้องเย็นที่ดีนะครับแล้วยัง เป็นที่ยอมรับเนี่ย ประเด็นของเราที่ประเมิน 15% บวกขึ้นจากปีนี้เนี่ยเราเข้าเรื่องโควิดนะฮะเราคิดว่าโควิดเนี่ยมันคงยังอยู่ นะครับยังอยู่แต่ปัญหาผลิตไม่ใช่เป็นปัจจัยที่ทำให้เราไม่สามารถเพิ่มได้มากมันอยู่ที่ว่าตลาดจะรับได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะดูข้อมูลทางด้านตลาดต่อไปนะครับ เรามาดูไอ้หน่วยทางด้าน โควิดที่กระทบนะฮะในส่วนของประเทศผู้ผลิตกุ้งที่รุนแรงที่สุดก็คืออินเดีย อินโดนีเซียฟิลิปปินส์ที่เราเห็นนะแล้วก็ทางด้านเอกวาดอร์นะฮะซึ่งมีตัวเลขที่สูงมากนะฮะโดยเฉพาะอินเดีย แต่มาดู ประเทศไทย นะครับกับเวียดนามถือว่าเป็นประเทศที่มีการจัดการได้ดีมากถ้าเทียบแล้วเนี่ยเราอยู่ในระดับ หลักแค่หลักพันเท่านั้นเองนะฮะซึ่งอันนี้เป็นตัวเลขวันที่14ถึงวันนี้เราอาจจะเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยแต่ว่า ประเทศอื่นคงเพิ่มมากกว่านี้อีกเยอะนะครับเวียดนามก็ถือว่าเป็นประเทศที่ดูแลได้ดีนะครับ คนตายเราอยู่ในหลักแค่2ตัวนะฮะประเทศอื่นๆไปเป็นแสนแล้วนะครับ มาดู ทางด้านตลาดกุ้งเนี่ย โควิดกระทบขนาดไหนนะครับสหรัฐอเมริกาไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะเขา มีความคิดว่าโรคโควิดเนี่ยมันเป็นแค่หวัดธรรมดา นะครับฉะนั้นการตั้งรับของเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยรัดกุมเพราะถือว่าเป็นโรคหวัดทั่วไปแล้วก็อาจจะเป็นโรคหวัดประจำถิ่นไปนะเหมือนไข้หวัดใหญ่แต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะฮะแล้วก็ทำให้สถานการณ์เลวร้ายมากจะเห็นว่าทางด้าน ทัศนคติทางด้านฝั่งตะวันตกนะครับ จะคล้ายๆกันทำให้ ฝรั่งเศสก็2 ล้านกว่าคนนะครับอังกฤษ 1.8 ล้าน แคนาดาซึ่งมีประชากรประมาณ23ล้านคนเนี่ยเขาติดไปถึง400,000กว่าแล้วก็ตัวเลขก็ระดับเสียชีวิตไป 13,000 แต่ว่าทุกวันก็ยังติดอยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 4,000 คนทุกวันนะครับส่วนจีนเนี่ยหลังจากที่เขามีการเข้มล็อกดาวน์เนี่ยตัวเลขเขาหยุดมาที่ 86,000 มาเป็นเวลานานแล้วหลายเดือน เกาหลีใต้ก็เริ่มจะมี รอบ2รอบ3แล้วนะครับ เกาหลีใต้เราก็มีขายกุ้งไปพอสมควรนะครับส่วนออสเตรเลียก็ ขึ้นค่อยๆขึ้นมาเหมือนกันแต่ว่าเขาก็เริ่มจริงจังมากขึ้นจะเห็นว่าไอ้ภาพนี้จะเห็น ให้ดูว่า ผู้ที่ผลิตประเทศผู้ที่ผลิตเนี่ยกระทบเทียบกันแล้วเนี่ยน้อยกว่าประเทศผู้บริโภค ฉะนั้นนัยยะในการผลิตกุ้งเนี่ยจะมากจะน้อยเนี่ยมันไปขึ้นอยู่กับผู้บริโภคมากกว่าผู้ผลิตความหมายผมก็คือว่าศักยภาพของผู้ผลิตสามารถที่จะผลิตได้มากขึ้นกว่านี้แต่ขึ้นอยู่กับว่าผู้บริโภคถ้าเขาเกิด ภาวะโควิดเนี่ยทำให้เขาต้องล็อกดาวน์เนี่ยปัญหาของเขาคือท่องเที่ยวนี่หยุด การโลจิสติกหยุดแล้วก็การบริโภคในส่วนของโรงแรมก็หยุดการจะไปซื้อสินค้าในตลาดก็มีการ ต้องมีการแจ้งเวลาการใช้เวลาในการซื้อเนี่ยมีเวลาที่จำกัดฉะนั้นทำให้ประเทศเหล่านี้เนี่ยการบริโภคลดลงนะฮะไม่เพียงแต่กุ้งอย่างเดียวผมเชื่อว่าสินค้าทุกตัวเนี่ยมันถูกบังคับให้ลดลง ฉะนั้นเขาจะต้องปรับตัวนะครับ ตัวผมเองได้มีโอกาสคุยกับทางด้านยุโรปลูกค้ายุโรปบอกว่าเอ๊ะอย่างนี้เราอยู่จะทำยังไงเนี่ย เขาบอกว่าวิธีของเขาเวลานี้ก็คือว่าภัตตาคารไปซื้อไม่ได้ ซูเปอร์มาร์เก็ตจะไปทำอะไรทุกอย่างเนี่ยมันติดติดขัดขัดไปหมดเขากำลังคิดถึงเรื่องการขายของ on เขาเรียกอะไรนะส่งถึงบ้าน ฉะนั้นเนี่ยเขาก็เหมือนประเทศไทย ที่เวลานี้ทางด้าน Grab มาซื้ออาหารตามร้านเนี่ยไปถึงบ้าน เขาจะต้องไปรีบพัฒนาตัวนี้ ฉะนั้นถ้าเขาพัฒนาได้สำเร็จเนี่ยโอกาสการบริโภคมันก็จะกลับมาถึงแม้ว่าจะอยู่ในภาวะของโควิดนะครับอันนี้เขาก็เรียนให้ทราบตรงๆเลยว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลานี้เนี่ยไอ้สินค้าที่เขาสั่งเข้าไปเนี่ยเขาไม่สามารถเอาเข้าห้องเย็นด้วยซ้ำไป เก็บในสต็อกก็ไม่ได้เพราะสินค้าจะต้องถูกตกค้างอยู่ที่ port เป็น หลายพันหลายหมื่นตู้เลยนะ แล้วทำไมถึงติดค้างก็เพราะว่าเขาถูกล็อกดาวน์เนี่ยเจ้าหน้าที่ทุกอย่างเนี่ยไม่ทำงาน ฉะนั้นการจะ release ตู้ที่ ส่งไปถึงเขาเนี่ยยังไปถึงแล้วเนี่ยปล่อยตู้ไม่ได้ตู้ไปค้างอยู่ท่าเรือเต็มไปหมด ฉะนั้นเนี่ยเห็นภาพเลยว่าเวลาคนเขาจะซื้อเขาบอกเนี่ยของเขายังที่ซื้อไปแล้วยังออกไม่ได้ มันก็ถูก stuck ตาม port ต่างๆซึ่งอันนี้ก็จะเป็นปัญหานะครับในอนาคตครับต่อไปก็เรามาดูทางด้านอินเดียนะครับ อินเดียนี่ลด 5% สหรัฐยังคงเป็นตลาดอันดับหนึ่งนะครับของอินเดีย แล้วก็ปีนี้อินเดียก็เจอปัญหาขี้ขาว EHP นะครับ แล้วก็ สถานการณ์โควิดส่งผลต่ออินเดียมากที่สุดนะฮะในส่วนของผู้ผลิต โดยเฉพาะทางด้านโลจิสติกและก็การแปรรูปรวมถึงการขาดแคลนแรงงานไอ้นี่แน่นอนเลยครับพอโควิดเข้ามาปั๊บไอ้เรื่องแรงงานการตรวจเช็คทุกอย่างเนี่ย ทำให้แรงงานที่จะพร้อมที่จะทำก็ลดลงไปแล้วก็คาดว่าปี64นะปีหน้าจะเพิ่มขึ้นก็เล็กน้อยซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การบริโภคด้วยนะครับเวียดนาม เพิ่ม 6% นะฮะ จะเห็นว่ากุ้งขาวเนี่ย สัดส่วนอยู่ที่ 82% นะครับแล้วก็กุ้งกุลาดำอยู่ที่ 18% อินโดนีเซียนะครับบวก 7% โรคระบาดของเขาก็ยังมีนะครับเรื่อง AHPND นะครับ แล้วก็ที่เกาะจาวานะครับสุมาตรานะครับ ได้รับผลกระทบโควิดแต่ไม่เท่ากันในแต่ละพื้นที่เราจะเห็นว่าโควิดของเขาค่อนข้างรุนแรงแต่ว่าการเลี้ยงกุ้งของเขาเพิ่มนะจะเห็นว่ามันค่อนข้างแยกส่วนเพราะว่าเขาเป็นประเทศที่มีเกาะเยอะพวกที่เลี้ยงกุ้งไม่มีปัญหาแต่ว่าไปติดในเกาะใหญ่ๆซึ่งเป็นคนอยู่กันหนาแน่นนะครับทางด้านมาเลเซีย ก็เลี้ยงกุ้งได้อัตราส่วนกุ้งขาว 82% แล้วก็กุ้งกุลาดำ 18% ใกล้เคียงกันจีนนะครับเป็นทั้งผู้ส่งออกและผู้บริโภครายใหญ่นะครับแต่ผมเชื่อว่าจีนนี่ส่งออกเดี๋ยวนี้น้อยลงไปมาก มีการพบเรื่อง Grass Shrimp PL Post Larva นะครับในโรงเพาะฟัก ซึ่งทำให้ ปริมาณของเขาลดลง 15-20% นะครับ ก็จีนก็มีปัญหาเรื่องการเลี้ยงมายาวนานตั้งแต่EMS นะครับจนถึงปัจจุบันก็ยังรู้สึกยังควบคุมได้ไม่ดีนักนะครับเอกวาดอร์ระบบการเลี้ยงยังเป็นดั้งเดิม extensive นะ เขาใช้เนื้อที่ในการเลี้ยงกุ้งเนี่ยถึง 1.5 ล้านไร่นะฮะ 1.5 ล้านไร่นี่เทียบของเราเนี่ยของเราอยู่ที่ประมาณ 400,000 ไร่ 400,000 ไร่นี่ก็ประมาณร่วม 4 เท่านะ4 เท่าตัวของเรา นะครับ เขาเลี้ยงกุ้งได้อยู่ที่ 7-8 แสนตันต่อปีนะครับตลาดของเขาเดี๋ยวนี้มีการพัฒนาคือเขาไม่เพียงแต่ขายให้จีนเป็นใหญ่ เดี๋ยวนี้ก็ขยายไปทั้งตลาดทางด้านยุโรปแล้วก็ตลาดอื่นๆทำให้ ราคาของกุ้งของเขามีเสถียรภาพมากขึ้นนะครับ ครึ่งปีหลังนี่ผลผลิตกุ้งเอกวาดอร์เพิ่มขึ้นอย่างมากคาดว่าเกิน 610,000 ตันนะครับ ปัจจุบันราคากุ้งเอกวาดอร์อยู่ในระดับที่สูงขึ้นและมีเสถียรภาพขึ้นมีอย่างที่ผมเรียนคือมีตลาดให้เลือกมากขึ้นก็ทำให้เขาสามารถเฉลี่ย การกดดันเรื่องราคาได้ดีขึ้นนะครับ เอาละครับตอนนี้เรามาดูว่าทั่วโลกตอนนี้การส่งออกของเรานะครับประเทศไทยเนี่ย ถ้าดูตัวรวมนะครับตัวรวมเนี่ยเราลดลง 8% ปริมาณนะครับและมูลค่าลดลง 10% จะเห็นว่าถ้าเรา ดู ตรงนี้ มันถือว่าลดลงแค่ดิจิตเดียวหรือตัวเลขตัวเดียวนี้ถือว่า กระทบกระเทือนไม่มากนะครับถ้าเรามองโลกแล้วในแง่ดีเนี่ย เราเจอปัญหาใหญ่หลวงแต่ว่าการลดลงนิดเดียวไม่เยอะนะครับ แต่ปริมาณมูลค่าที่ลดลงเยอะเนี่ยสาเหตุที่เห็นชัดเจนก็คือค่าเงินบาทของเราเนี่ยมันแข็งมาก นะครับเดี๋ยวท่านจะได้ดูว่าเราเปรียบเทียบกับประเทศอื่นแล้วเราแข็งขนาดไหนนะครับ ส่วนผมเชื่อแน่ว่าท่านผู้สื่อข่าวคงจะถามแล้วถึงปลายปีเพราะตัวเลขนี้มันถึงเดือนตุลาคมนะครับถ้าถึงปลายปีแล้วนะครับผมคิดว่าปีนี้เราจะส่งกุ้ง ปริมาณ 150,000 ตันนะฮะในขณะที่10 เดือนเรา 123,000 ตันนะครับ มูลค่าเนี่ย10 เดือน 35,000 ล้านนะครับผมคาดว่าถึงสิ้นปีจะอยู่ที่ประมาณ 44,000 ล้านนะครับ ก็ปริมาณอาจจะลดลงถึง 14% นะครับมูลค่าลดลง 21% สาเหตุที่ประเมิน2 เดือนหลังเนี่ยซึ่งปกติทุกปีเนี่ยมันจะเป็นช่วงเฉลิมฉลองคริสต์มาสปีใหม่ประเทศต่างๆเนี่ยจะระดมซื้อกันเยอะแต่ด้วยสาเหตุที่ผมเรียนเนี่ยเขาติดโควิดค่อนข้างรุนแรงแล้วก็เป็นรอบที่2รอบที่3ฉะนั้นจะมีการล็อกดาวน์นะครับเลื่อนเลิงคริสต์มาสต่างๆอะไรเนี่ยผมเชื่อได้ว่าปีนี้จะเงียบเหงาแน่นอนฉะนั้นเนี่ยเราก็ประเมินความ เสียหายให้รัดกุมหน่อยนะครับก็จะออกมาในตัวเลขนี้การนำเข้ากุ้งสหรัฐอเมริกานะครับถึงแม้เจอปัญหาเนี่ยนะฮะ ถึงเดือน ตุลาเนี่ยเขาก็ยังมีการนำเข้าเพิ่มขึ้น 7% ก็คนอเมริกันก็ยังอย่างที่เรียนเนี่ยเขาโควิดเขาไม่ค่อยกันตัวเองเท่าไหร่เขาก็ยังเล่นเริงเหมือนเดิมยังมีการแอบลักลอบจัด งานปาร์ตี้ต่างๆนะครับก็ไทยเราอยู่อันดับ5แล้วนะฮะส่งไปอเมริกาจากเดิมนี่เราเป็นเบอร์1นะครับนำเข้าญี่ปุ่นนะครับเวียดนามเป็นอันดับ1แต่ในอัตราส่วนที่ลดลงไทยนี่ลดลงค่อนข้างเยอะนะครับอินโดนีเซียนิดหน่อยนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยญี่ปุ่นก็ถูกโควิดกระทบลดลงประมาณ 5% จาก 117,000 เนี่ยนะฮะ ก็เหลืออยู่ที่ 166,000 การบริโภคกุ้งในประเทศนะตามที่ท่านบรรจงได้เกริ่นไว้นะครับว่าประเทศเราเนี่ยปีนี้นะฮะเราคิดว่าอาจจะมีไปถึงแสนตันเพราะมีการรัฐบาลสนับสนุนนะครับ แต่นี่เป็นตัวเลขของปีที่แล้วนะที่เราได้ตัวเลขมาเนี่ย ปีที่แล้วจะเห็นว่าเราบริโภคภายในนี่ถึง 75,750 ตันนะจากผลผลิต 290,000 ตัน ก็อยู่ที่ประมาณ 25% นะครับ แล้วเราส่งออกนี่ลดลง เหลือ 65% มันก็สอดคล้องกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นณเวลานี้เราต้องมาพึ่งตลาดภายในเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนสินค้าที่บริโภคกันก็จะเป็นกุ้งสดแช่เย็นนี่ 78% หรือ 59,350 ตันของปีที่แล้วนะครับ กุ้งแช่แข็งอยู่ที่ 16,400 ตันนี่คือตัวเลขของปีที่แล้วเรายังไม่ได้รับตัวเลขของปีนี้แต่ถ้าปีนี้ตัวเลขดีขึ้นนะสัดส่วนของการบริโภคภายในก็จะเพิ่มขึ้นตามซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องดีนะครับที่รัฐบาลมาส่งเสริมเพราะว่าเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เนี่ย การส่งออกมันถูกกระทบแน่นอน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยอัตราแลกเปลี่ยนของเราเวลานี้แข็งมาก เราต้องหาทางที่จะมาโปรโมทการบริโภคกุ้งภายในให้เพิ่มขึ้น ผมคิดว่าตอนนี้ 25% เราอยากจะไปถึง 40% ถึง 50% ด้วยซ้ำ ถ้าการบริโภคภายในขึ้นถึง 50% เนี่ยการพึ่งพาต่างชาติมันก็ลดลง ผมคิดว่าอันนี้ก็จะทำให้เกษตรกรของเราเนี่ยมีความมั่นใจในการผลิตกุ้ง ดีขึ้นนะครับ เอาตัวเลขมาให้ดูนะครับว่าอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยนะตั้งแต่ปี 60 มาถึง 63 อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ย จะเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยนะฮะ เมื่อปี 60 เนี่ยมันอยู่ที่ 33 บาท โดยเฉลี่ยนะ 68 สตังค์ต่อ 1 US ดอลลาร์ แล้วมันก็แข็งขึ้นมาเรื่อยๆเป็น 32 ปีที่แล้ว 30 นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 30 บาท มันแข็งขึ้นมาถึง 11% ท่านดูให้ดีนะ 11% มาเทียบกับอินเดียนะ อินเดียเนี่ยปี 60 เนี่ยของเขาอยู่ที่ 60,064 รูปีนะครับ แล้วก็อ่อนตัวมาเป็น 71 รูปี นะครับ แล้วก็รักษาอยู่ที่ 71 มาเดือนปีนี้นะถึงธันวานี่โดยเฉลี่ยแล้วมาอยู่ที่ 73 รูปี ต่อ 1 US ดอลลาร์ เขาอ่อนตัวไปถึง 14% ท่านคิดดูแล้วกัน ถ้าบวกลบกันเนี่ยมันห่างกันแกปมันห่างกันจากปี 60 เนี่ย 25% อัตราแลกเปลี่ยนห่างกัน 25% แล้วเราจะไปแข่งขันขายสินค้าแข่งกับอินเดียไหวไหม 25% มาดูนะเวียดนามนี่เงินดองของเขาก็อ่อนตัวลงนะครับ ก็มาถึงปัจจุบันเนี่ยของเขาอ่อนตัวไป 2% อ่อนตัวไป 2% ถ้าเทียบกับประเทศไทยแข็งขึ้นมา 11% ก็ห่างกับเราถึง 13% การส่งออกถ้าห่างกันอัตราแลกเปลี่ยนในลักษณะแบบนี้เนี่ยเราเสียเปรียบแน่นอน คืออยู่ๆเนี่ยขายราคาสินค้าเท่ากันเนี่ยของเขามีส่วนต่างกับเราในด้านดีนะฮะได้เงินมากกว่าเราเนี่ย 13% นะครับ อินโดนีเซียก็เช่นกันนะฮะ 4% อ่อนตัวลงมีแต่ประเทศไทยเนี่ยแข็งขึ้น ฉะนั้นเรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องระดับชาติเลยนะครับเพราะว่าผมเชื่อมั่นว่ามันไม่ได้กระทบถูกเฉพาะกุ้งส่งออก แต่สินค้าที่ส่งออกไม่ว่าอะไรเนี่ยก็จะเจอปัญหานี้ถ้าเราจะต้องไปแข่งขันกับประเทศพวกนี้นะฮะ ไม่ว่าข้าวก็เช่นเดียวกัน นะฮะยางก็เช่นเดียวกันเราก็ต้องแข่งขันกับอัตราแลกเปลี่ยนตรงนี้อุปสรรคโอกาสปัญหาอุตสาหกรรมกุ้งเป็นปัญหาเรื่องโรคต่างๆที่ทำให้เกิดความเสียหาย การจัดการภัยธรรมชาติและราคากุ้งตกต่ำอันนี้ก็ยังเป็นปัญหาของเราอยู่นะครับ ประเทศไทยมีการจัดการควบคุมการระบาดโรคโควิด -19 ได้อย่างดีนะครับกอบกับภาพลักษณ์ของสินค้ากุ้ง เป็นสินค้าคุณภาพถือเป็นจุดเด่นของสินค้ากุ้งไทยแต่ไทยต้อง ผลิตสินค้าไม่ไปแข่งขัน ด้านราคากับอินเดียเวียดนามเอกวาดอร์นะครับอันนี้ก็เป็นที่ทราบดีถ้าเราเวลานี้เนี่ยเด็ดหัวกุ้งเป็นกุ้ง headless เนี่ยไปแข่งขันกับอินเดียเวียดนามนี่เราตายสนิทเลยเพราะต้นทุนเปรียบเทียบค่าแรงของเขาก็ถูก นะครับแล้วก็ทางด้านของอัตราแลกเปลี่ยนอย่างนี้เนี่ยเสนอราคาเท่ากันนี่เราสูงกว่าเขาผมว่าหลายเหรียญนะ นั้นลูกค้าผู้ซื้อคงจะไม่สามารถซื้อกับประเทศไทยได้นะครับอันที่3คือไทยต้องเน้นย้ำเรื่องการผลิตสินค้าคุณภาพเพื่อสร้างความยั่งยืนและมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้ากุ้งไทยอันนี้ก็คือคำตอบของเราว่าจะทำยังไงให้อุตสาหกรรมของเรานี่ยั่งยืนได้เราต้องไปทางนี้แล้วก็เราเป็นที่ยอมรับอยู่แล้ว ถึงแม้ขนาดที่ว่าเราแพงกว่าเขาค่าเงินแข็งเรายังส่งออกได้ถึง 150,000 ตันนะครับเรายังอยู่ของเราได้นะครับฉะนี้เราจำเป็นจะต้อง gear up เพื่อที่จะไปสู่สินค้าที่ differentiate จากประเทศอื่นให้ได้นะครับอันนี้ก็เป็น ส่วนที่เราจะต้องทำแล้วก็เราต้องสร้างฐานตลาดภายในประเทศให้แข็งแรงแทนที่จะอยู่25แต่ก่อนนี้เนี่ยประเทศไทยเรา 5% เองนะคนไทยกินกุ้งที่เราเลี้ยงกุ้งได้แค่ 5% จากในอดีตเดี๋ยวนี้ขึ้นมา 25% ถ้าเราสามารถพุ่งไปถึง 50% ได้ผมเชื่อว่าการส่งออกการ ถูกกดดันเรื่องราคาจะลดลงไปนะครับเราต้องการ สนับสนุนจากภาครัฐเนี่ยสนับสนุนในส่งเสริมวิจัยพัฒนานะครับในเรื่องกุ้งนะอุตสาหกรรมกุ้งไทยโดยเฉพาะไอ้การวิจัยการแก้ปัญหาเรื่องโรคเนี่ย โรคอาการขี้ขาวนะครับอันนี้นี่ผมคิดว่าเอกชนเองเกษตรกรเองเวลานี้ก็ดิ้นรนกันจริงๆแต่ว่ายังไม่สำเร็จอันนี้ก็ยังต้องถือว่ายังเป็นปัญหาของเรานะครับอันที่สองก็คือเจรจา FTA ไทย EU อันนี้จำเป็นเพราะว่าเราหยุดเจรจามา6ปีตั้งแต่เรามีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมือง เราไปเจรจาแล้วก็ค้างตั้งนานเพิ่งจะมีการ เริ่ม จะเจรจานะครับแต่ว่ายังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับ เราจะเห็นว่าเวียดนามเร็วๆนี้เขาเซ็นไปเรียบร้อยแล้วเวียดนามนี่เป็นต่อเราหลายเรื่องทีเดียวเรื่องการกีดกันทางการค้าจาก EU ไม่มีแล้วเพราะเขาเซ็น FTA เรียบร้อยแล้วอัตราแลกเปลี่ยนของเขาก็แข่งขันเราได้สบายแล้วก็เรื่องของค่าแรงค่าใช้จ่ายในการผลิตของเขาก็ถูกกว่าเรานะครับอันนี้เราต้องเร่งนะให้ทางภาครัฐบาลส่วนในด้านการประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ของกุ้งไทยในเชิงรุกนะครับโดยเฉพาะเรื่องคุณภาพความปลอดภัยด้านอาหาร แล้วก็อาการตรวจย้อนกลับนะครับ traceability แล้วก็ผลิตเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอันนี้เรายังอ่อนนิดนึงนะ คือผู้ซื้อของเราเนี่ยรับรู้อยู่แล้วว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีความโดดเด่นในเรื่องพวกนี้แต่ประเด็นก็คือประชาชนผู้บริโภคของประเทศเหล่านี้เนี่ยเขาอาจจะยังไม่รู้ ถ้าเราเกิดโดนใครใส่ร้ายว่ากุ้งไทยเนี่ยไปทำลายป่าชายเลนหรือกุ้งไทยเนี่ย มีสารตกค้างหรืออะไรเนี่ยมันก็จะเป็นข่าวที่ เขาเรียกอะไรมันไปทำให้ผู้บริโภคเนี่ยสับสนแล้วยิ่งมีเดียสมัยนี้นะโซเชียลมีเดียเนี่ยมันเรื่อง fake news เยอะไปหมดเลย ฉะนั้นเนี่ยทำไมเราถึงอยากจะให้ประเทศไทยเพราะเรามีสิ่งดีๆอยู่ในมือทำไมเราไม่โชว์ให้เขารู้โดยที่เอาความน่าเชื่อถือของภาครัฐบาลเนี่ยไปทำประชาสัมพันธ์ให้เห็นว่ากุ้งไทยเนี่ยเป็นที่ยอมรับแล้วเรารับประกันว่ากุ้งไทยเราเนี่ยมี food safety แล้วก็เป็นมิตรต่อสภาพแวดล้อมนะครับแล้วโดยเฉพาะเรื่องโควิดท่านจะเห็นว่ามันมีข่าวเนี่ยจีนนี่แบนกุ้งจากทางเอกวาดอร์นะครับ เอกวาดอร์ส่งกุ้งแช่แข็งมาเมื่อ2 เดือนที่แล้วนะครับปรากฏว่าทางจีนตรวจเช็คมีโควิดนะครับโควิดก็ไม่ได้เกิดจากตัวกุ้งหรือว่าตัว เลี้ยงกุ้งเป็นตัวกุ้งแต่เกิดจากการผลิต ที่ปนเปื้อนของโรงงานแพ็คกุ้งส่งไปให้จีน ฉะนั้นจีนเจอหลายครั้งนะฮะก็เลยแบนไม่กล้าเอาเข้ามาเพราะจะทำให้โควิดระบาดขยาย ในประเทศจีนซึ่งเขาค่อนข้างเข้มงวดมากไอ้เรื่องอย่างนี้เนี่ยประเทศเราทำได้ดีฉะนั้นควรที่จะ ทำเรื่องทางด้านประชาสัมพันธ์ในเชิงรุกนะครับจะทำให้ภาพพจน์ของเรายิ่งดีขึ้นนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือสำคัญมากก็คือเรื่องของการที่ให้เกษตรกรเนี่ยเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราก็พยายาม มาเป็นเวลาหลายสิบปีแล้วนะครับ การเข้าถึงแหล่งเงินทุนเนี่ยนะ พูดถึงตะกี้เวียดนามนี่เขาได้เปรียบเราหลายอย่างนะในเรื่องการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเนี่ยเวียดนามก็ได้เปรียบเรานะครับประเทศเวียดนามเชื่อไหมครับคือเขารัฐบาลเขา หาแหล่งเงินทุนนะฮะ ไปให้กับเกษตรกร นั้นเกษตรกรเนี่ยเขาเข้าถึงแหล่งเงินทุนเขาสามารถที่จะไปเลี้ยงกุ้งสามารถที่จะเอาเงินไปพัฒนาฟาร์มของเขาบ่อของเขาพันธุ์กุ้งของเขาแล้วก็การเลี้ยงของเขาโดยการมีเงินทุนที่เข้าถึงได้อันนี้ แต่ว่าเกษตรกรของเราเนี่ยไม่เคยเข้าถึงเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเรียนอันนี้อาจจะนานสักหน่อยนะว่ามันมีเรื่องเกิดขึ้นในปี 2536 มี มติในคณะรัฐมนตรีสมัยท่านอนันต์ปัญญารชุนซึ่งสมัยนั้นเป็นการจุดเริ่มต้นของการเลี้ยงกุ้ง นะฮะทุกคนกลัวหมดว่าไอ้การเลี้ยงกุ้งเนี่ยมันไปทำให้ป่าชายเลนของเราเสียหายนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็มีมติว่าไม่ให้ ธนาคารหรือแหล่งเงินภาครัฐเนี่ยให้กู้ กับเกษตรกรเลี้ยงกุ้งเพราะสาเหตุอันนี้แต่ท่านเชื่อไหมว่าไอ้สภาพแวดล้อมหรือป่าชายเลนของเราเนี่ย ผมต้องเรียนว่ามีบุคคล สองท่านที่เป็นคุณประโยชน์ มีคุณแก่อุตสาหกรรมกุ้งเราตั้งแต่แรก ก็คือเรื่องนี้เนี่ยมันอยู่ในสายตาของทางประเทศที่เขาดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมเรียกว่าใกล้ชิดมากเขามองว่าอุตสาหกรรมกุ้งของเราเนี่ยไปทำลายป่าชายเลนไหมก็มีการจัดสัมมนาขึ้นที่ซีแอตเทิลนะฮะเรามีตัวแทนจากประเทศไทยนะฮะสองท่าน ท่านแรกคือด็อกเตอร์ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เปี่ยมศักดิ์เมนะเสวตตอนนั้นเนี่ยท่านเป็นคณบดีคณะวิทยาศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็บุคคลอีกท่านหนึ่งคือนายแพทย์สุรพลประเทืองธรรม นะฮะซึ่งท่านเป็นเรียกว่าเป็นผู้ที่ได้รับการเคารพนับถือจากอุตสาหกรรมกุ้งเป็นอย่างสูงนะฮะท่านเป็นที่ปรึกษา อาวุโสของสมาคมผู้เลี้ยงกุ้งสุราษฎร์ธานีนะครับท่านบุคคลนี้ท่านสองคนนี้เราต้องจารึกชื่อไว้เลยนะฮะว่าอุตสาหกรรมกุ้งเราเนี่ยถ้าปราศจากสองท่านนี้เนี่ยที่ไปดีเบตเรื่องกุ้งของเราที่ซีแอตเทิลแล้วเนี่ยนะฮะกุ้งเราอาจจะไม่ได้สบายมาอย่างนี้ท่านไปต่อสู้ว่ากุ้งของเราที่เลี้ยงกุ้งเนี่ยไม่ได้ไปทำลายป่าชายเลนป่าชายเลนเนี่ยมันถูกทำลายโดยปัจจัยอื่นๆนะครับแล้วเราเลี้ยงกุ้งเนี่ย400,000 กว่าไร่เนี่ย400,000 กว่าไร่เนี่ยหลังแนวป่าชายเลน นะครับ แล้วก็สามารถพิสูจน์ได้ว่าตัวเลขทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปตามนั้นหลังจากนั้นมาเนี่ย ทางต่างประเทศนะเขาไม่เคยว่าเราในเรื่องของการไปทำลายป่าชายเลนนะครับเวลาค่อนข้างจำกัดนะจริงๆผมอยากจะเล่าถึงสองท่านนี้อีกมากนะครับก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณ